สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาจ้า วันนี้ก็มาเข้าครัวกับสมพรกันอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็คือจะยำหอยดองนะคะ หอยดองอันนี้นะคะ สมพรซื้อมาจากตลาดนะคะ ดีมากๆเลยเจ้านี้ไม่เค็มด้วยนะคะ ตัวหอยก็ใหญ่นะคะ สมพรซื้อมา ห้าสิบบาทก็ประมาณ ครึ่งกิโลได้มั้งคะ วันนี้จะมายำจ้า เครื่องยำนะคะก็จะมีหอมหัวแดง ตะไคร้แล้วก็พริกนะคะ วันนี้หาใบมะกรูดไม่เจอจ้า ก็เลยยำแบบง่ายๆนะคะ ไปเลยจ้า แล้วก็หั่น อันนี้นะคะ ถุงนี้นะคะ ที่เหลือจาก การตำส้มตำวันนั้นนะคะ หอยดองจ้า น่ากินมากๆเลย สีก็น่ากินด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็ไปยำกันเลยนะจ๊ะ หั่นหอม หั่นตะไคร้ หั่นพริก นี่จ้า เราก็ซอยๆแบบนี้นะคะ เครื่องเคียงก็จะมีแค่นี้นะคะ ไปจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ตะไคร้หั่นซอย หอมแดงหั่นซอย โรยๆลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราจะคลุกเคล้าก็ตอนที่เราจะกินนะคะ หอยดองนะคะก็เป็น เมนูหรือเป็น เครื่องเคียงนะคะสำหรับใส่ส้มตำใส่ อะไรล่ะ หลายๆอย่างนะคะ ก็น่ากินมากๆเลย ถ้าไปเจอเจ้าแบบเค็มๆนะคะ จะไม่ค่อยอร่อย เจ้านี้จะไม่เค็มนะคะ ซื้อกินเป็นประจำเลย มีทั้งแบบยำแล้ว แล้วก็ ยังไม่ได้ยำ ให้เราซื้อมายำเองนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ มีผักนะคะ วันนี้จะมีแตงนะคะ กินกับแตงกวาจ้า นี่นะคะ ข้าวร้อนๆ อร่อยมากๆเลย ก็ชวนเพื่อนๆนะคะ มา กินยำหอยดองกันนะคะ ก็เป็นเมนูแบบ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย แค่เรามีหอมมีพริกมีตะไคร้ ขาดใบมะกรูดนะจ๊ะ วันนี้ยำแค่นี้นะคะ อร่อยมากเลย สมพรเองก็ชอบกินมากเลยนะคะ สำหรับ หอยดองใส่ส้มตำ ใส่ยำขนมจีน นี่เหลืออีกหน่อยนึงนะคะ เอาไว้จะ ยำขนมจีนกินอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยจ้า น่ากินมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ